สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในวันนี้วันดีวันพิเศษวันที่ 12 วันที่สมาชิกจะถูกหวยลาวนะครับแล้วก็ขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆเลยแล้วกันนะฮะในงวดที่แล้วก็เข้าแค่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าแค่เด่น1เข้าแค่เด่น8นะครับเสียดายมันไปออกข้างหน้าตรงนี้เนาะ นะครับ86ออกมา87นะให้ไป22ออกมา11งวดก่อนก็ให้ไป22ออกมา33นะฮะเบิ้ล2งวดเลยเนาะนะครับเนาะมาดูในสถิติก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะไปดูในชุดสรุปนะเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจนะของทุกท่านเพราะว่าเลขมันออกส่วนมากเนี่ยเลขมันออกบนเนี่ยมันมักจะออกเลขเดิมนะครับเนาะก่อนหน้านี้นะครับก็มีออกนะฮะ6 4 4 7 8 7 8 7บนเหมือนกันเนาะถัดมาเป็น6 2 5 6 7 3นะครับจะออก5 6 7 3เหมือนกันไหมนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในที่ใน4 4 6 8 4 8 7ถัดมาเป็น0 4 0 4 8 0นะครับทั้ง2ช่วงนี้ก็ มันก็ยังไม่ออกเหมือนกันเลยเนาะ นะครับเนี่ย แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 2 4 5 4 8 7ถัดมาเป็น3 6 2 5 7 2สองช่วงเนี้ยนะครับมันออก4 8 7เหมือนกันเลยนะครับ4 8 7บน4 8 7บนเนี่ย ถัดมามันก็ยังไม่ออกเหมือนกันเลยนะครับเนาะ ไปดูกันต่ออีกนะฮะ นี่แหละก็มาเปรียบเทียบกันแบบนี้แหละนะครับ8 1 8 8 8 7 0 1 4 0 6 5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน82 87ก็ออกเยอะนะฮะ87ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ87ถัดมาเป็น5 8 9 2 3 9เนาะ แล้วก็จะเป็นในที่ใน3 0 0 9 8 7ถัดมาเป็น9 1 4 6 0 5เอาอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน นะครับ8 9 899 887 9471แล้วก็85นะครับ นั่นแหละนะฮะก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะครับในแนวทางนะครับสำหรับในสถิติเลขที่ออก87บนนะครับล่าสุดออก187เคยออกมาไหมยังไม่เคยออกมานะครับเนาะ187ยังไม่เคยมีนะครับหรือว่านั่นแหละนะอาจจะซื้อเอานะครับตัวเดิม71หรือ85เท่าที่ดูแล้วอยู่ในตรงนี้นะครับ มันมีเลขเบิ้ลไหมอันนี้เป็นเบิ้ลเนาะเหมือนกันกับในล่าสุด เป็นเบิ้ลมี4มี0มี6มี5มีเบิ้ลอีกไหมที่มันเบิ้ล อันนี้ก็คล้ายๆเบิ้ลเนาะ44อันนี้ก็99 45นะครับ มั่นใจว่างวดนี้นะครับมี4มี5มาแน่นอนนะครับ เด่น4เด่น5มาแน่นอนนะครับสำหรับในล่าสุดนะครับสำหรับหนึ่งว่าของวันที่12นะครับพย68นะใครสายรูดสายวิ่งก็นำไปรูดไปวิ่งแล้วกันนะครับ45 4เดี๋ยวซื้อเลขเดิมอยู่นี้คือที่เคยออกไปแล้วก็คือ46 40 40นี่ออก2ครั้งเลย เนาะ40มันออก2ครั้งแล้ว ต่อไปมันอาจจะเป็น46ก็ได้นะมาออกครั้งที่2ถ้า5มามี5ไหนบ้างก็56 52 56 56ออก2ครั้งเลยเนาะ50แล้วก็58 56มันออก2ครั้งก็อาจจะตัดออกไปก็ได้ อาจจะซื้อเอา52 50แล้วก็58นะ ที่มันออกแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมันน่าจะออก2ครั้งถ้ามันจะออกเลขเดิม นะครับเนาะแต่ที่แน่ๆ4กับ5นะครับก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปนะก็ไปดูกันได้เนาะสำหรับในชุดสรุปนะครับว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ
เนี่ยฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูสถิติกันไปแล้วนะครับก็มาดูในชุดสรุปแล้วกันนะครับว่าจะได้นะฮะในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนในงวดที่แล้วไม่เข้านะฮะเข้าแค่เลขเด่นนะครับเข้าแค่เด่น8นะฮะเข้าแค่เด่น1เนาะ นะครับเนาะก็จับ ไม่เข้านะครับ8 1นี่มันก็ไปออกข้างหน้านะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดของวันที่12นะครับพฤศจิกายนนะครับปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็ หวยไทยจะออกอีกแล้วนะฮะหวยไทยติดตามได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปแล้วกันนะไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ให้ไปที่เด่น3เด่น7เด่น1แล้วก็เด่น6นะครับก็หวังว่าใน4ตัวนี้นะหวังว่าจะมาสักตัวแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น3หรือ7หรือ1หรือ6หรืออาจจะไปสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ได้ นะครับเนาะนั่นแหละนะคนจะถูกซื้อเลขได้ก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวที่จริงในงวดที่แล้วผมก็จะให้ไปเด่น7เนาะไปตัดออกนะครับเนาะ มันไปติดตรงเลขดับนะครับเลขดับมันก็มานะครับเนาะมาดูในชุดในตัวเจาะนะฮะในชุดแรกก็จะเป็นในที่ใน7 0 7 1 7 3 7 4 7 5 7 9เนาะ72นี่เพิ่งเอาเพิ่มเข้ามานะครับ ที่แรกจะมีแค่6ชุดนี่แหละ72ก็คิดไปคิดมาจะเอาไหมอ่ะเผื่อมันจะมาออกนะครับมัน72มันก็เป็นเลขดับเนาะ ก็เลยกลัวมันจะไม่ดับนะฮะอ่ะลองนำไปลุ้นเลยกันนะฮะสำหรับในชุด ที่มี7นะครับใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มี7ก็ได้นะครับส่วนนะฮะในชุดเด่นอีกชุดหนึ่งเป็น31 30 36 38 39แล้วก็32นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขจะออกในตัวไหนถ้าผมรู้ล่วงหน้าผมให้ไปคู่เดียวแล้วนะครับเนาะ เนาะแม่นป่ะครับเนาะ แต่คู่เดียวให้ไปแล้วนะครับถ้ารู้นะครับอ่ะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งแล้วกันนะสำหรับในเด่น3นะครับใน6ชุด6คู่นี้นะก็ขอให้เข้าตรงๆถูกตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันนะครับส่วนในที่ในตัวกันแล้วกลัวกันนี่ก็จะเป็นในที่ใน0 1นะครับ4 1 8 1 0 6 4 6แล้วก็8 6นะฮะสลับในชุดในตัวกัน นะครับก็1 6จะมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับในชุดในตัวกันนะครับหรือใครชอบในตัวกันนะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ใน6ชุด6คู่นี้ก็ได้นะครับส่วนใน3ตัวเนาะก็จะเป็นที่1 4 6 5 3 8 2 7 5นะครับ3ตัวใน3ชุดนี้นะฮะก็ขอให้ถูกนะครับขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนใน3ตัวนะครับในอีกชุดหนึ่งเนาะก็จะเป็นในที่ใน0 0 6 7 3 6เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน3 7 1นะครับ3ตัวก็ลองติดไว้นะครับเผื่อโชคดีเผื่อถูกเผื่อออก3ตัวเผื่อมันฟุกนะครับเนาะ เนาะ3 2ตัวก็ว่ายากแล้วเนาะ3ตัวยากยากนะครับเนาะอ่ะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสถิติที่ออกล่างก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีกับหวยลาวในวันนี้แล้วกันนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสรุปกันไปแล้วก็ลองมาดูนะครับในสถิติที่ออกล่างนะครับซึ่งสถิติที่ออกล่างเนี่ยส่วนมากนะครับ มันเคยออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ออกอีกก็คือเอาไปเป็นเลขดับเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูล่างที่ออก11แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะออกไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 2 2 1 1 2 6นะครับถัดมาเป็น1 6 3 2 2 8นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน7 8 1 1 7 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน2 5 5 4 8 0นะครับออก11เหมือนกันเลยเนาะแต่เนี่ยเหมือนกันนะมี7ข้างบนด้วย ข้างหน้าก็เป็น8เนี่ย มี5นะ4กับ5แน่นอนในวันนี้ ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน2 6 1 1 5 7ถัดมาก็จะเป็นในที่ใน4 6 2 8 4 6แล้วก็6 1 1 1 5 0ถัดมาเป็น3 7 5 4 0 2เนาะ แล้วก็นะฮะจะเป็นในที่ใน7 2 1 1 5 5เนาะถัดมาเป็น3 8 3 5 9 8นะแต่มันก็ออกเยอะจริงๆนะสำหรับในเลขออก11ล่างเนี่ย นะครับ2 8 1 1 4 8นะถัดมาเป็น0 5 0 8 5 5 9 7นะครับเอาคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้นะครับก็เนี่ยสถิติ คล้ายๆกับในที่ใน บนเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ยมี4มี5มี4มี4มี5มี5เนี่ยเนาะ เนี่ยแต่นั่นแหละนะครับเนาะเพราะว่านะครับในล่างเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นเลขดับนะก็ที่มันเคยออกมาแล้วก็อาจจะเอาไปเป็นเลขดับเลยก็ได้นี่5 4 4 5นี่ซ้ำกันเนี่ยก็ไม่ต้องไปซื้อแต่ก็ไม่แน่หรอกนะ เลขดับอาจจะมาเป็นเลขเด่นก็ได้นะครับมันมี สัก20งวดมันจะมาสักงวด1หรือ2งวดนี่แหละนะที่มันจะมาออกนะสำหรับในสถิติเลขหวยลาวที่ออกล่างเนี่ย ส่วนมากมันจะไม่ออกเหมือนกันนะครับสำหรับในล่างเนาะ นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ